กรณีที่เราต้องการจะผ่านด่าน อ่า หมาบินนะครับทุกคนครับ โดยที่เราไม่ได้เอาตัวหินมานะทุกคนนะ พี่แนะนำแบบนี้ครับทุกคนครับ ให้เราพยายามใช้ตัวที่เป็นเมจ หรือว่าตัวที่แบบตีเป็น skill นะทุกคนนะ เพื่อที่มันจะสามารถแบบ ตีเข้าหัวหมาได้มากขึ้นนะครับทุกคนครับ เออ อย่าไปใช้วิธีการเอาดาบตีหรือเอาธนูยิงนะทุกคนนะ มันต้องทำให้มันเกิดการผสมธาตุนะครับทุกคนครับ มันถึงจะทำให้ตัวหัวหมาตัวเนี้ยมีขีดขึ้นอะนะทุกคนนะ ซึ่งมันดีที่สุดก็คือธาตุดินใช่ไหม แต่ทีนี้พอเราไม่ได้เอาธาตุดินมา เราก็แนะนำว่าคือ ก็ใช้ตัวเมจแบบเนี้ยครับทุกคนครับ ค่อยๆถอกไปนะครับ กรณีที่เราแบบจำเป็นต้องเลี้ยงปาร์ตี้เพื่อที่จะเอาไปตี อ่า ฝูงหมาในด่านต่อไปนะทุกคนนะ แล้วโดยที่เราไม่มีดินเลยนะ เออ จังหวะนี้ครับหลบให้ดีครับทุกคนครับ อ่า หลบไม่ดีก็ ถ้าใครมีฮิวหนักๆอย่างบาบาร่าอย่างเงี้ย ก็รอดนะทุกคนนะ เออ ก็รอดได้ หลบครับทุกคนครับ อ่า หัวสุดท้ายเห็นไหมทุกคน เนี่ยพี่ก็ใช้วิธีแบบเนี้ย หลบหัวหมาตัวนี้ครับทุกคนครับ เออ หลบไม่ได้ก็รับไปเลยครับทุกคนครับ เออ หลบไม่ได้ก็รับไปเลยไม่เป็นไร เนี่ยยืนเอาบาบาร่าตีนะครับ เอาตัวอื่นก็ได้นะ แต่ว่าตัวอื่นนี่ต้องใช้ skill เอ้ย ลืมเอา กูบ้าช่วยตีนะครับ ลืมลืม เออ เนี่ย เอากูบ้าช่วยตีด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะได้สองต่อนะครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ พอร่วงแล้วเราก็จัดการเขาได้เลยนะทุกคนนะ คือถ้ามันแบบ มันเรียกหัวหมามาแล้วรอบนึงครับ กว่ามันจะเรียกอีกรอบนึงนี่คือนานทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าจัดการหัวหมาแรกได้ก็คือไม่ต้อง ไม่ค่อยได้กลัวอะไรแล้วครับทุกคนครับ เออ เดี๋ยวยังไงมันก็ผ่านแน่นอนนะทุกคนเนาะ จังหวะนี้เราก็ค่อยๆเก็บพลังงานนะครับทุกคนครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปใช้ในด่านต่อไปนะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ